เรากินไปเรื่อยๆนะครับกินไปเรื่อยๆสวดกินไปเรื่อยๆ
มีแต่เขามาเต็มนี้
ไม่เลี้ยงหรอก อืม เปิดโม่เปิดโอกาสเปิดเขาเปิดลูกที่นี่จากที่จะยังคุณมีฤทธิ์ที่อันดาแก่กาฤทธิ์อันดาจะมาบังเกิดอีกกับผู้ที่จะสอนพยานผู้เขามารักษาผู้รักษาคน เพื่อเรื่องผลประโยชน์คนเป็นประโยชน์ เมื่อ ทำ หอบเข้ามา ทำสองข้างหอบเข้ามา พอหอบแล้ว บิดฟาด
ฟาดทางใดแม่ฟาดทางพุ่นเด้อลูกสิได้อยู่ทางพี่
ออกได้หวานเอา
เดี๋ยวนะ เอาละ มาบันจงใจมาที่จะได้ที่จะเป็นตัวเรือมือขึ้นมาผู้ว่าอันตรายนังกันยันทิตยนังขยับตุกยสังขยับเตเกสตุปัญญาขยันังขยับปุยติตยนัง ขยับติเตเกยกันยันขยับ อตุยสีตยันอัฏฐยันขยับติตยันชยสุตมะขยับติชยชยสุตมะขยับติชยอรยติตยสกยชยสุตยนังขยับติชยอัสมะขยับติกยนังขยับปุปยสะปัญจนังขยับติกยสิตยชย ขึ้นมา ไปขึ้นไป ออกมาซะ ขยะติตยนังขยะปุยะสัตยนังขยะปุยะสัตยนังขยะปุยะติเตเกสัตยนังขยะปุยะอัตยนังขยะติต นะขยะติเกเสยังขยะอุดขยะติตาสัตตยังขยะปุระมาขยะติไปหามือแม่ครูไป ฮะ แม่ปูนปะ ไม่พูดดิ อะไรนั่นขยะติยะอรตายะสุตยนะอรตายะสกยานิตะบุตังขยะอุปาทหังขยะนังขยะตุยะเกเกสะมะชะ พระกัญญติสุตังขยะปุปยะสกยะนิขยะติเตเกสะมังขยะติตังขยะนังขยะตุปยะสิตยะนิเคยะสุตตังคัมอุปขยะสักยะนัทธมทังเข้าไปเอวะอนานาขยะติจะอารัตายะสิกยะนังขยะมันตามรมัติตากยะสิตยะระยะตันตมนะมะขยะติกยะเอากำเลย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  ตปูยะสันขยะนังขยะติเกยะสุตมังขยะอนัมมะขยะติเกยะสุตตังขยะอุปยะสะขยะนังขยะอันตะยะนังขยะติเกสะมังขยะอุตมันตังขยะนิเกยะสียะนังขยะอุตมะขยะติ เอวะนังขยะสกยะนังขยะปุปอุตมะขยะติเกยะสกยะนังขยะเอวะปะตังขยะสิไอตปะตังขยะสกยะนังขยะ ขึ้นไปไปขึ้นไปไป น้องแม่ครูปะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรูปกยานีกยะสุตมังขยะอันตะนังขยะปุปยะสกยะกำไว้กำไว้ อุตมังขยะสุตยะนังขยะปุหนึ่งหนึ่งสอง กดไว้
เบาแน่ป่ะ
ไหล เดี๋ยว ให้ต่อไปมาเปิด
อยู่นี่
ต่อไป
ต่อไป
แล้วมาเปิดทั้งนี้เห็นไหมมันแขนแล้วนะ แม่ไล่ขึ้นไล่ขึ้นกำมันขึ้นมา ไล่ขึ้นมา
อยากอีสานเถอะเขาบ่ยอมไปไปใส่
เอามาเก็บ
อืมอยู่จังไดก่อน
กดแขนมาเลย
ไปนะ
แต่กดแต่
เนี่ยไล่ขึ้นมา หัวขึ้นไป อิตายนังกยะอิตายะสักยานังกยะอิตายนังกยะปันตาสุตยานังกยะปันตาสุตยานังกยะอิบุระอันตนังกยะสุตยานังตามรมังกยะติ อิตานัง โมกะยุหิตยานังกยะอุปตนังกยะสุตยะอุปตนัง อุปตนังกยะสุตยานังกยะอุปตนังกยะสุตยานังอุปตนังกยะ กยะสุตยะอุปตนังกยะสังกยะสักยานังกยะ เทวะอันตยะกยะนังกยะบุระ
เอาเอาออกมาออกมารถเลย
อุอันตนังกยะสุตนังกยะอุปยะสุตยะไล่มาเลยไล่มาขึ้นมา
เอามา ออกมา
อุตมะเกสิกยะสักยะนี่ก็
เอา
อุป
มา
อุป
ไป
ไปแน่ไป
อืม
น้องพ่อแม่กัน
ดูดขึ้นมาดูดดูดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาเอเรานั้นเอเรานาเอเราเอเราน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 าปฏิเตระตะปะตะระมะยตายะโตตะเปเตติเรสสะตะตังมามิมานะนะเอเรานาปฏิเตเอเรานาโดดู
โอ้ มื้อนี้ลงมาลงหน้าหน้าท้องเต็มมื้อนี้ ลงนะลงนะ ตั้งแต่มาหาปูแล้วกลับไปปังแห้งถือฮอดลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้มาให้ปูลงนะหน้าท้องให้
จะปูถือกิน
อ่าปู <laughs> ปูถือกิน <laughs> แต่ลูกศิษย์ลูกหารวยพี่น้อง <laughs> ลูกศิษย์ลูก
ด้วยก่อนก็ได้
อ่าลูกศิษย์ลูกหารวย ปูถือกินมาสั่นปูว่า นะคะ
ไปย่าง
กลางแจ้งห้าโมงเสียบ แจ้งเลยไหม
มาท้องปีนี้ มาท้อง มาท้องปีนี้มีไฟ แต่ว่าก็กึ่งกลาง
พ่อเป็นม้าลูกเป็นแพะ
แม่ได้ไหม
เป็นเสือ
ย้อน
ติดกระเด็ด
ถึงว่าก็ไปเบิดแล้วล่ะทั่วประเทศไทยขับรถล่อง เห็นเบิดแล้วล่ะ
ที่นี่
หมู่บ้านไปของเรา
สักขีทานัง
ล่องประเทศนอกไปเบิดแล้ว
เจตนานังติโลกนัง
ทีนี้อยู่บ้านผมอยู่ไปเนี่ยได้เป็นอบตแล้วก็อยู่บ้านโดม
พุทธังอาราธนานัง
หรือยังเดี๋ยว
ธัมมัง
ครับหรือยังเดี๋ยว
สังฆังอาราธนานัง พุทธัง
เมื่อยละ
ธัมมังปสิทธิเม
จะได้พัก
ปสิทธิเม
ผู้สึกอยู่ก็เมื่อยแล้วก็ท้อ
ธัมมังบรรจุ
ขายของบ่ค่อยคือเขา
พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด ความประเสริฐณหน้าทอง ขอให้บังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า
พักก่อน
ขออาราธนา
พอปีนี้ลุยลุยเบิดปีแล้ว
พระรัก
ขายของก็บ่ค่อยดี
พระพักหน้าทอง
คนนี้
จงได้บังเกิด ให้แก่ข้าพเจ้า
แม่ คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
เมตตามหานิยม
ดีเพิ่นมียังมี
ชมชอบ
เพิ่นยังเทวดาเขาเห็นอันนี้มีเงินเดือน
แก่ตัวข้าพเจ้า ผู้ใดเห็นผู้ใดทักขอให้เป็นที่รัก
มีเงินเดือนมีประกัน
คนเหล่านั้น
อย่างมากลูกเต้าก็ได้สวัสดิการ
เทวดา
ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง
อย่างว่าตายไปก็ได้สี่ล้านกว่าเนาะ
มนุษย์ทั้งหลาย หญิงชายทั้งหลาย
เรื่อง
น้องเมย์ก็บอกอยู่ว่า
ขอให้ได้นิมิต อันที่ดี
แม่ มีวันเกิดแม่แม่จะมีโชคใหญ่
ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา
สาธุเด้อให้มีโชคอีหลีซั้นดอก
ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้ต่ำกว่าคน
อืม
เดือนหน้าเนี่ย
อย่าได้จนกว่าใคร
เดือนมีนา
ขอให้บังเกิดความเป็นเศรษฐี
เดือน
มหาเศรษฐี อนุเศรษฐี ชีวิต ยิ่งยิ่ง
ปู่อะซื้อแล้วน้องมิวบอกว่า
ชีวิต ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
แม่เองอะถ้าอยากถูกหวยอะ
อันไหนขัด
ทำ
อันไหนขวาง
อิหยังก่อนแล้วว่า
ก็ขอให้
คันพานติ
ได้ปัดเป่าออกไป
คันคันบักแบง
สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้
ให้
ขอให้บังเกิด
ทุกวันพระ สวดมนต์ทุกวันพระ
อิทธิฤทธิผล
นานนะก็เฮ็ดให้
กายะ
รอบนั้นได้ถูกเลขไทยแล้วก็มาเลขลาวเนี่ยเมื่อคืนแล้วก็ถูก
วาจา จิต ของข้าพเจ้า
เลขลาวอั่นทั้งบนทั้งล่าง
หากมีอันใด ได้กล่าวล่วง
มาหาปู่ได้รางวัลใหญ่พี่น้องค่ะ
ล่วงเกินต่อองค์สมเด็จ
กลับมากราบปู่เนาะค่ะพี่น้องมาลงหน้าหน้าทอง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มาหาปู่ตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะได้รางวัลใหญ่มา
ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรม
ขอต่องวดนี้
พระอริยสงฆ์ทั้ง
ลงต่ำสุด
ค่ะพี่น้องค่ะ
หลาย
ช่วงนั้นโอ้เมียผมบ่มีเงินเงินแปดบาท
คุณครูบาอาจารย์ บิดามารดา
ไปซื้อบวช
โดยตั้งใจก็ดี
บวชก็ว่าแค่นี้
มิตั้งใจก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี
นี่ก็สิบวชอยู่
รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี กรรมเหล่านั้น
บ่ค่อยจะเขาถ้าพูดเขาก็ข้ามกันไปแบบนี้ก็ข้ามกันไปข้ามกันมาแต่ก็ข้ามกันไป
ข้าพเจ้า ขอ อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ลงไปแล้วได้ปิดทองแล้ว
มันจุด จุดขึ้นจุดลง เขาเข้าใจได้ว่าพระตัวนี้ไหม
ขอให้บังเกิดความสำเร็จ
แม่นเราก็ผ่านจุดที่บ่มีหยังมาเลย
ในชีวิต ข้าพเจ้าจะขอตั้งสัจจวาจา จะอยู่มั่นศีลในศีล
อันนี้โอ้เบิดคักเบิดเนี่ยกับเมียกับลูกเสียเงินครอบครัวสิบแปดบาท
อยู่ในธรรม มีความซื่อสัตย์ วาจาของข้าพเจ้า เพื่อไม่ให้ผิดต่อองค์ คุณธรรม
ไปบวชบวชกลับมาก็ลงกรุงเทพก็ค่อยฟื้นฟื้นขึ้นแค่นี้บัด
ทั้งหลาย ข้าพเจ้า ขอเดชะ พุทธคุณ ธรรมคุณ
โอ้
เทวคุณ
ก็จะบวชอยู่
จงได้บังเกิด ด้วยความนี้ องค์พระรักษ์จงมาบังเกิดประสิทธิ
บวชเสริมบารมีหลวงปู่
ประสิทธิ ประสิทธิ แต่ใบหน้ากายสังขารของข้าพเจ้า
มาจากมา
ในคราวครั้งนี้เถิด
มาเรียน
ณสำเร็จ
โอ้ช่วงปิดเทอมแหม
ณสำเร็จ
โอ้ไปเติมได้อยู่
ณ สำเร็จ
แม่น
ณ สำเร็จ ณ สำเร็จ ณ สำเร็จ เอหิ
ทำได้อยู่
จิตตัง ปิยัง มะมะ
ก็คุณว่า จังผมมันช่วงที่มันตกแท้ๆน่ะ
โอม จะโตส